ฮือฮาขุดภาพนางเอกช่องดังด่าแม่ค้าไฟแลบกลางตลาด เป็นอดีตนักแสดงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี และตอนนี้น้องโตเป็นสาวเต็มวัยขึ้นแท่นเป็นนางเอกเรียบร้อยแล้วสำหรับชาร์เลจ วาสิตา บทบาทที่เป็นกระแสโด่งดังก่อนหน้านี้อย่างบทเรยาตอนเด็กในละครดังอย่างดอกส้มสีทอง ซึ่งบทนี้เรียกได้ว่าท้าทายสุดๆ เพราะยืนปะทะฝีปากกับแม่ค้ากลางตลาด หากใครยังจำกันได้ ปัจจุบันน้องชาเลตในวัยย่างเข้า สิบแปด ปีที่โตเป็นสาวแล้ว แถมยังสวยออร่าสุดๆ มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดประกบคู่พระเอกรุ่นพี่อย่างชอนจินดาโชติในละครเรื่องพระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์